เอาเรามาดูเลิกกิจการและการโอนกิจการนิดนึงนะคะไม่เยอะมาตราหกสิบหกถึงมาตราหกสิบเก้าแค่นั้นเองนะคะ ในระหว่างที่ ใบอนุญาตยังไม่สิ้นอายุนะคะผู้รับอนุญาต ประสงค์จะเลิก นะคะก็ให้แจ้งเลิกกิจการเป็นหนังสือไปผู้ ผู้อนุญาตใช่ไหมคะให้ทราบล่วงหน้านะคะอย่างน้อยกี่วันก็จำนิดนึงเนาะอย่างน้อยสิบห้าวัน นะคะก่อนที่ ที่วันที่จะจะเลิกนะคะ พร้อมทั้งแจ้งสถานที่เก็บจำนวนผลิตภัณฑ์ที่เหลืออยู่ ซึ่งอาจเป็นอันตรายนะคะเราแจ้งด้วยนะคะว่า จะเก็บอะไรไว้ตรงไหนนะคะเมื่อเราจะเลิกนะคะ อันนี้ต้องเป็นระหว่างที่ใบอนุญาตยังไม่สิ้นอายุถึงจะต้องมีการแจ้งเลิกเนาะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเป็นผู้รับอนุญาตผู้ใดประสงค์จะต่ออายุใบอนุญาต และประสงค์ ผู้ใดไม่ประสงค์จะต่อนะคะ ประสงค์จะเลิกเนี่ยให้แจ้งการเลิกกิจการเป็นหนังสือไปยังผู้รับอนุญาตทราบภายในสิบห้าวันก่อนใบอนุญาตสิ้นอายุนะคะ พร้อมทั้งแจ้งสถานที่เก็บ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่เหลือ อยู่ซึ่งอาจเป็นอันตราย ในกรณีที่ผู้รับอนุญาตนะคะ ผู้ใดไม่ ไม่รับ ไม่ได้รับอนุญาตให้ต่อ ให้แจ้งสถานที่เก็บก็คือเราจะต่อแหละอันนี้เราไม่ต้องประสงค์จะเลิกแต่เราจะต่อแต่เขาไม่ต่อให้ ก็ให้แจ้งสถานที่เก็บ จำนวนผลิตภัณฑ์ที่เหลืออยู่ ซึ่ง อาจเป็นอันตรายภายในสิบห้าวันเหมือนกันนะคะนับแต่วันที่ได้รับแจ้งไม่อนุญาตให้ต่ออายุนะคะ การแจ้งต่างๆเนี่ยก็จะมีหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขที่เลขาธิการกำหนดโดยประกาศอันนี้เป็นประกาศเลขาธิการนะคะเพราะมันเป็นเรื่องลงไปในรายทางปฏิบัติเนาะจะเลิกกิจการจะโอนกิจการอะไรต่างๆนะคะอันนี้เลขาธิการเขามีประกาศรายละเอียดหลักเกณฑ์ไว้นะคะ ทีนี้มาตราหกสิบเจ็ดกรณีที่ผู้รับอนุญาตนะคะ ได้แจ้งการเลิกกิจการ ใบสิ้นอายุ นะคะ หรือผู้อนุญาต เนี่ยไม่อนุญาตให้ต่ออายุแล้วเนี่ยหากประสงค์จะขายผลิตภัณฑ์ ก็คือว่าเราจะเลิกแหละ แล้วใบอนุญาตเราก็สิ้นอายุแล้วเขาไม่ต่อให้ แล้วเราจะขายผลิตภัณฑ์ที่เหลืออยู่เนี่ยนะคะ ต้องขายให้แก่ผู้รับอนุญาตอื่นนะคะเขามีกำหนดนะ ว่าต้องขายให้แก่ผู้รับอนุญาตอื่นหรือบุคคลที่ผู้อนุญาตเห็นสมควร ภายในเก้าสิบวันขีดเส้นใต้นะคะ ถ้าจะเลิกนะคะแล้วถ้าเขาไม่ให้ต่อถ้าเรามีผลิตภัณฑ์เหลืออยู่ใช่ไหมคะเราจะขายเราจะต้องขายให้ผู้รับอนุญาตอื่นนะคะ หรือ บุคคลที่ผู้อนุญาตเห็นสมควรภายในเก้าสิบวันนะคะภายในเก้าสิบวัน ขายเกินเนี่ย ขายเกินฝ่าฝืนนะคะ จำคุกไม่เกิน หนึ่งปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ โทษจะอยู่ที่มาตราหนึ่งหนึ่งสามโน้ตต่อไปเลยนะคะ มาตราหกสิบเจ็ดนะคะ โทษฝ่าฝืนไม่ขายภายในเก้าสิบวัน แล้วก็ขายแก่ผู้รับอนุญาตหรือบุคคลที่ผู้อนุญาตเห็นสมควร มาตราหนึ่งหนึ่งสามเป็นโทษนะคะ เขาบอกว่ากรณีขายเนี่ย ผู้อนุญาตจะก็สามารถ ขยายระยะเวลาได้นะคะเพราะบางกิจการก็เหลือเยอะเนาะเขาก็เลยเปิดไว้ว่าถ้ามันจำเป็นเนี่ยผู้อนุญาตก็อาจจะขยายระยะเวลาในการขายได้นะคะ ขอขยายได้ ตามที่เห็นสมควรนะคะ ทีนี้มาตราหกสิบแปดนะคะผู้รับอนุญาตถ้าประสงค์จะโอนใบอนุญาตให้แก่ผู้รับโอน ซึ่งต้องดูคุณสมบัติ และไม่มีลักษณะต้องห้ามให้ยื่นคำขอโอน ใบอนุญาตต่อผู้อนุญาตอันนี้ก็ ยื่นคำขอนะคะ ต่อผู้อนุญาตและ การโอนจะมีผลเมื่อได้รับอนุญาตจากผู้อนุญาตก็ขั้นตอนไม่ยากนะคะถ้าเราประสงค์จะโอนใบอนุญาตก็ไปขอนะคะยื่นคำขอ ทีนี้เนี่ย ก็จะมีหลักเกณฑ์ วิธีการเงื่อนไขในกฎกระทรวงนะคะถ้าเราจะประสงค์ว่าจะโอนใบอนุญาตและก็การโอนการออกใบอนุญาตในการโอนเนี่ย ก็จะอยู่ในกฎกระทรวงนะคะ ทีนี้มาตราหกสิบเก้า นะคะ หกสิบเก้าในกรณีที่ผู้รับอนุญาตตายทายาทหรือผู้ซึ่งได้รับความยินยอมจากทายาทนะคะก็ให้ได้แสดงความจำนงต่อผู้อนุญาตเพื่อขอประกอบกิจการภายในเก้าสิบวันนะคะต้องขอภายในเก้าสิบวัน นับแต่วันที่ผู้รับอนุญาตตาย และเมื่อผู้อนุญาตตรวจสอบแล้วเห็นว่าผู้นั้นมีคุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้าม ก็ให้ทายาทหรือผู้ซึ่งได้รับความยินยอมจากทายาทประกอบกิจการต่อไปได้นะคะจนกว่าใบอนุญาตจะสิ้นอายุ และให้ถือว่าเป็นผู้รับอนุญาตตามพระราชบัญญัตินี้ตั้งแต่ วันที่ ผู้รับอนุญาตตายเพราะมันต้องมีความต่อเนื่องใช่ไหมคะถึงในช่วงที่มีกระบวนการต่ออยู่เนี่ย เขาเนี่ย เสียชีวิตไปแล้วก็ตามแต่เวลาที่เราอนุญาตให้ต่อมันจะต้องมีผลตั้งแต่วันที่ผู้รับอนุญาตตายนะคะเขาเคยถามในห้องสอบมีผลตั้งแต่วันไหนนะคะไม่ใช่มีผลตั้งแต่วันที่เขาบอกว่าอนุญาตต้องมีผลย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่ผู้รับอนุญาตตาย และทีนี้การที่เราจะแสดงความจำนงที่จะ ต่อดำเนินการต่อเนี่ย ก็ไปดูในหลักเกณฑ์วิธีการที่เลขาธิการประกาศนะคะ ก็อย่างที่บอก พวกโอนพวกต่อพวกอะไรต่างๆเป็นเรื่องทางปฏิบัติเลขาก็จะมี ประกาศกำหนดไว้นะคะรายละเอียดขั้นตอน ทีนี้หมวดที่สิบ เป็นเรื่องของการโฆษณาเรื่องการโฆษณานี่มันจะต้องมีอะไรคะมีรายละเอียดนิดหน่อย เดี๋ยวเราเอาไปเรียนกันรอบหน้ากันแล้วกันนะคะพรุ่งนี้เป็นวันอะไรคะพรุ่งนี้เป็นวันอังคาร พรุ่งนี้ก็น่าจะ น่าจะไม่จบก็ใกล้เคียงแล้วเราก็ลงเรื่องของเอ่อ บทกฎกระทรวงประกาศอะไรนิดหน่อยนะคะ